ทุนประกันชีวิตควรมีเท่าไหร่ถึงจะพอ ทุนประกันชีวิตนะคะก็คือจำนวนเงินที่เราจะได้รับจากบริษัทประกันชีวิต ในกรณีที่เราเสียชีวิตหรือว่าอยู่ครบกำหนดสัญญา หลายคนเนี่ยกำลังเลือกซื้อประกันชีวิต แต่สงสัยว่าควรจะมีทุนประกันชีวิตเท่าไหร่ถึงจะเพียงพอต่อครอบครัวที่เรารัก วันนี้ฟ้าจะมาแชร์ 4 ขั้นตอนในการประเมินทุนประกันชีวิตที่เหมาะสมกันค่ะ 1. ให้เราประเมินค่าใช้จ่ายที่ต้องดูแลคนในครอบครัว ทั้งปัจจุบันและอนาคตเราต้องดูแลใครบ้าง ให้เราประเมินค่าใช้จ่ายและระยะเวลาที่ต้องดูแลคนในครอบครัวนะคะ ตัวอย่างเช่นค่าใช้จ่ายครอบครัวเดือนละ 30,000 บาท หรือว่าปีละ 360,000 นะคะ คาดว่าต้องใช้เวลาอีก 10 ปีในการดูแลครอบครัวก่อนที่สามีหรือภรรยาหรือลูกเนี่ยจะมีความสามารถเพียงพอในการที่จะมาดูแลค่าใช้จ่ายเหล่านี้แทน ดังนั้นค่าใช้จ่ายในการดำรงชีพตลอด 10 ปีที่เราต้องการเตรียมไว้ก็คือ3 ล้าน 6และยังมีค่าเล่าเรียนลูกอีกปีละ 200,000 20 ปีกว่าลูกจะเรียนจบนะคะ ดังนั้นต้องเตรียมเงินให้กับลูกเนี่ยถึง 4 ล้านบาท ค่าเลี้ยงดูพ่อแม่อีกเดือนละ 10,000 บาท หรือว่าปีละ 120,000 บาทนะคะ คิดว่าท่านเนี่ยจะอยู่กับเราอีก 20 ปี ดังนั้นเงินที่ต้องเตรียมไว้ดูแลท่านเนี่ยทั้งหมด2,400,000 บาทค่ะ รวมแล้วค่าใช้จ่ายที่เราต้องดูแลครอบครัวตามระยะเวลาที่เราตั้งใจรวมทั้งหมด 10 ล้านบาท 2. ประเมินภาระหนี้สินที่เหลืออยู่ นอกจากค่าใช้จ่ายที่ต้องดูแลครอบครัวแล้วนะคะหนี้สินก็ถือว่าเป็นภาระให้กับครอบครัวเช่นกัน ยิ่งถ้าหนี้สินมีมูลค่าสูง ครอบครัวก็คงลำบากไม่น้อยที่ต้องมาแบกรับ ดังนั้นเราต้องรวบรวมหนี้สินคงค้างทั้งหมดนะคะ ยกตัวอย่างเช่นหนี้สินระยะสั้น อย่างเช่นพวกบัตรเครดิตเงินกู้ต่างๆเนี่ย 150,000 บาทหนี้สินระยะยาวพวกผ่อนบ้านผ่อนรถ 5 ล้านบาท รวมแล้วหนี้คงค้างทั้งหมดก็คือ 5,150,000 บาทค่ะ 3. ประเมินมูลค่าทรัพย์สินในปัจจุบัน ว่าเรามีทรัพย์สินอะไรบ้างที่สามารถส่งต่อให้กับครอบครัวได้ในวันที่เราไม่อยู่ ยกตัวอย่างเช่น เงินฝากธนาคาร 150,000 บาท บ้านตอนนี้มูลค่า 5 ล้านบาท รวมแล้วเนี่ยทรัพย์สินในปัจจุบันก็คือ 5,150,000 บาท 4. เรามาคำนวณทุนประกันชีวิตกันเลยค่ะ ทุนประกันชีวิตที่ควรมีเท่ากับค่าใช้จ่ายที่ต้องดูแลครอบครัวตามขั้นตอนที่ 1 บวกกับภาระหนี้สินที่เหลืออยู่ตามขั้นตอนที่ 2ลบกับทรัพย์สินที่มีอยู่ณปัจจุบันตามขั้นตอนที่ 3 รวมแล้วสรุปตามตัวอย่างทุนประกันชีวิตที่ควรมีก็คือ 10 ล้านบาท และแบบประกันที่เน้นความคุ้มครองชีวิตมีอยู่ด้วยกัน 3 แบบคือ 1. แบบชั่วระยะเวลา แบบนี้จะจ่ายเบี้ยน้อยแต่ให้ความคุ้มครองสูงนะคะ และไม่มีส่วนของเงินออม จ่ายทิ้งเหมือนประกันรถยนต์เลยค่ะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยจะคุ้มครอง 5 ปีถึง 20 ปี 2. แบบตลอดชีพ มีระยะเวลาการจ่ายเบี้ย 10-20 ปี แต่ให้ความคุ้มครองยาวนานถึงอายุ 99 ปีเลยค่ะ แถมยังมีมูลค่าเงินสดที่สามารถกู้มาใช้ยามฉุกเฉินหรือว่าต้องการปิดกรมธรรม์ 3. แบบประกันชีวิตควบการลงทุน แบบนี้จะมีการจ่ายเบี้ยน้อย แต่สามารถเลือกความคุ้มครองได้สูง มีความยืดหยุ่นสามารถเลือกระยะเวลาในการจ่าย และก็เลือกความคุ้มครองได้เองนะคะ เบี้ยประกันบางส่วนนำไปลงทุนในกองทุนรวม หากต้องการถอนเงินมาใช้ หรือต้องการปิดกรมธรรม์ก็ให้ไปดูมูลค่าในกองทุนรวมนะคะ อย่างฟ้าเองอายุ 30 ปีนะคะ ก็เลือกประกันชีวิตควบการลงทุนเช่นกัน โดยทำทุนประกันชีวิต 10 ล้านบาท จ่ายเบี้ยประกันเดือนละ 5,000 บาทค่ะ หรือถ้าหากใครอยากซื้อประกันชีวิตด้วยทุน 5 ล้านบาทเนี่ย ก็สามารถซื้อได้ด้วยเบี้ยประกันเดือนละ 2,500 บาทนะคะ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพศและอายุอีกทีค่ะ ท้ายสุดแล้วนะคะ ไม่ว่าทุนประกันชีวิตที่ควรมีจะเป็นเท่าไหร่ ให้เราพิจารณาตามความเหมาะสม และสิ่งสำคัญเลยต้องไม่เป็นภาระที่หนักจนเกินไปนะคะ หากต้องการคำแนะนำหรือว่าอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ทักมาสอบถามกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ